วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้สอนนักเรียนนักศึกษานะครับ มาก็หลายปีนะครับ ก็ยัง น้องๆหรือเด็กๆก็ยังมีปัญหาเรื่องของ การแยกเป็นสองวงเล็บหรือว่าสูตรสมการกำลังสองนะครับ ซึ่งมีรูปแบบดังนี้นะครับก็คือ A ลบ A บวก B ก่อนก็ได้นะครับ A บวก B นะ A บวก B กำลังสองตรงนี้ ถ้าเราท่องประจำเราก็จะ ท่องแบบนี้ครับว่า A กำลังสองเนาะหรือหน้ากำลังสองเดี๋ยวผมจะเขียนให้อีกทีนะครับ บวก สอง หน้าหลัง แล้วก็บวก หลังกำลังสองแบบนี้นะครับ ให้เรามองแบบนี้นะครับให้มองว่าตัวนี้ แปลว่าหน้านะครับ หน้าแล้วก็อันนี้คือหลังนะครับอันนี้คือหลัง ตามหลักที่เราท่องท่องกันมาเลยนะเราก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับว่าหน้ากำลังสองเราจะเขียนแบบนี้ครับ หน้า กำลังสองก็คือตัว A นะครับแล้วก็บวกสอง หน้า หลังแล้วก็บวก หลังกำลังสองแบบนี้ตามที่เราท่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับที่เราท่องก็จะเป็นแบบนี้ซึ่ง ในหลายครั้งครับที่เจอคือ นักศึกษาหรือนักเรียนเจอแล้วเนี่ยบางที ไปไม่ถูกนะครับเอ๊ะแล้วที่ท่องว่าหน้าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังเนี่ย บวกหลังกำลังสองมันเป็นอย่างไรนะครับก็เลยยกตัวอย่างตัวนี้มานะครับแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะฮะมีตัวอย่างให้ดูนะครับมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวอย่างของ เอาไปใช้ได้เลยนะครับก็คืออย่างเช่นนะฮะ x บวก สี่กำลังสอง แบบนี้ สี่กำลังสองแบบนี้นะครับให้ทุกคนมองว่าตัวนี้คือ หน้านะครับอันนี้คือหน้า นี่คือหลังครับ นี่คือหลัง นี่คือหลังนะครับ ดังนั้น ทุกคนมองหน้าเป็นหลังนี้นะฮะผมจะเขียนเป็นแบบนี้ก่อนเลยนะครับก็จะเขียนว่า อขอเขียนตรงนี้มาตรงนี้เลยนะครับเขียนว่า เท่ากับหน้า กำลังสอง บวกสอง หน้าแล้วก็คูณหลังนะฮะอันนี้คือคูณหลังนะฮะ แล้วก็บวก หลังกำลังสองแบบนี้ทีนี้ เราค่อยมาแทนครับอันนี้คือแทนนะครับอันนี้จะเขียนว่าแทนนะครับแทนหน้าคืออะไรของเราคืออะไรครับ หน้าของเราคือ x กำลังสองนี้ครับแล้วก็บวก สองแล้วหน้าของเราคืออะไรอีกล่ะหน้าของเราคือ x ครับ หลังของเราคืออะไรครับหลังของเราคือสี่ครับ แล้วหลังของเราล่ะครับก็คือหลังของเราคือเลขสี่ใช่ไหมก็ต้องสี่กำลังสองนี่ครับสี่กำลังสองแบบนี้นะครับ ดังนั้น ตัวเลขเนี่ยถ้ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คืออยู่ในอยู่ในเทอมเดียวกันเนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นเทอมนะเนี่ยเทอมเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองเทอมที่สามเนี่ยนะครับตัวไหนที่อ่าเป็นตัวเลขเราก็จะนำมาคูณกันได้นะฮะเราก็นำมาคูณกันได้นะครับแล้วจะได้ผลตามนี้นะฮะก็คือ x กำลังสอง บวกสองคูณสี่เป็นแปดแล้วก็ x แล้วก็บวกด้วยสี่กำลังสองก็กลายเป็นสิบหกดังนั้นคำตอบของตัว x บวกสี่กำลังสองก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ก่อนคือ แต่เดิมที่ที่ใช้ประสบการณ์ให้เนี่ยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเราเราไม่เขียนภาษาภาษาไทยกำกับแบบนี้เนี่ย เด็กมันจะไม่รู้เรื่องมันมันมันไปไม่ถูกครับ มันไปไม่ถูกดังนั้นเวลา เราให้เด็กทำตามนี้แล้วเนี่ยเห็นผลเห็นผลว่าเออเด็กสามารถทำแบบฝึกหัดเล็กน้อยๆได้นะครับเด็กเด็กจะได้มีความภูมิใจนะครับตัวอย่างถัดมาอย่างเช่นนี้ฮะอย่างอย่างเช่น อย่างเช่นนะฮะ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่งยกกำลังสองแบบนี้ครับยกกำลังสองแบบนี้ ยกสองแบบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันเราก็ต้องมองทั้งหมดเลยนะฮะมองเทอมเลยนะครับ มองตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือหน้า นะครับมองตัวนี้เป็นหลังนะฮะ หลังแบบนี้เลยแล้วเราก็จะเขียนว่า มันจะเท่ากับอ่าเราเขียนเลยครับหน้ากำลังสองครับ หน้ากำลังสอง บวก สองหน้าหลังใช่ไหมฮะ หน้าหลัง แล้วก็ บวกหลังกำลังสองครับ อ่าทีนี้เรารู้แล้วแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าของเราคือตัวไหนครับหน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ แต่ถ้ามีสองตัวอย่างนี้เนี่ยจำไว้เลยครับเราจะต้องใส่วงเล็บให้มันด้วยจะกลายเป็นอย่างนี้ฮะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองแบบนี้ฮะเพราะหน้าของเราคือ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ บวก สอง หน้าของเราคืออะไร สาม เอ็กซ์ แล้วก็เขียน สาม เอ็กซ์ มา หลังของเราคืออะไรครับหลังของเขาของเราคือเลขหนึ่งนะฮะ นะครับ แล้วบวกด้วยหลังเรากำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองครับ แบบนี้นะครับจากนั้น ตัวไหนที่มันยกกำลังสองใช่ไหมฮะ สาม เอ็กซ์ กำลังสองก็แสดงว่าต้องเอา สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับก็ ขอเขียนให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับอ่าเขียนเป็นเอาสองกระจายเข้ามานี่ครับ นี่ครับ คูณด้วย x กำลังสองแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้สองก็ต้องเอาตัวเลขมาคูณกันใช่ไหมครับสองคูณสามคูณหนึ่งก็ได้ หก เอ็กซ์ ครับ อ่าหนึ่งกำลังสองก็ได้ หนึ่งครับบรรทัดถัดมานะครับเราก็จะเขียนเป็นสามกำลังสองก็เป็นเก้าใช่ไหมฮะ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก หก เอ็กซ์ บวกหนึ่งแบบนี้ครับดังนั้นไอ้ตัวนี้เราจะแยกได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง กำลังสองแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะแยกเป็นสองวงเล็บก็ได้นะครับแต่ว่าแยกสองวงเล็บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังนะครับค่อยมาดูกันทีหลังนะครับ ถัดมานะครับอีกอีกอีกกรณีหนึ่งนะครับตะกี้ ตะกี้คืออ่า A บวก B ใช่ไหมตัวนี้เป็น A ลบ B ครับ A ลบ B กำลังสองแบบนี้ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับว่า A กำลังสองลบสอง A B แล้วก็บวกด้วย B กำลังสองแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมครับตัวนี้เราก็มองเป็นตัวหน้าครับเราก็มองเป็นตัวหน้า หน้า อันนี้ หลังครับ เราได้เป็นแบบนี้เราก็ เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็เขียนเป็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 นภาษาไทยนี่แหละครับแล้วก็เขียนเป็น หน้ากำลังสองฮะ มันมีสูตรว่าลบใช่ไหมเราก็เขียนลบอย่างเงี้ยลบ สองแล้วก็หน้า แล้วก็คูณด้วยหลัง ถูกนี้ถูกไหมฮะแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็เขียนคำว่าหลังกำลังสองนี้เลยนะครับ หลังกำลังสองนี้เลย นะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่าง นะครับตัวอย่าง อย่างเช่น x ลบ สามทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ เราก็ต้องมองตัวนี้ฮะมองตัวนี้เป็นหน้าเลย หน้า อันนี้หลัง หลังนะครับหน้ากับหลัง เครื่องหมาย ตัวลบ ไม่นับนะครับตัวลบเราจะไม่นับนะฮะเราเราเราจะไม่นับนะฮะเราจะเอาตัวเลขมาอย่างเดียวนะครับเอาตัวนี้ตัวนี้มาอย่างเดียวเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้มาอย่างเดียวตัวนี้มาอย่างเดียวนะครับดังนั้นผมก็เลยเขียนได้แบบแบบนี้นะฮะทุกคนก็เขียนแบบนี้ก่อนทุกคนเขียนแบบนี้ก่อน หน้ากำลังสองนี้ลบ สอง หน้าแล้วก็หลังนี้ฮะ แล้วก็บวกด้วย หลังกำลังสองฮะดังนั้นตัวไหนเป็นหน้าเป็นหลังเราก็แค่มาแทนค่าครับแล้วก็มาแทนค่า นะครับก็คือ x กำลังสองลบ สองหน้าคืออะไรครับหน้าคือ x ถูกไหมฮะ คูณด้วยหลังหลังคืออะไรครับหลังคือสามครับ แล้วก็ บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือสามครับอ่าดังนั้น ก็จะได้เป็น x กำลังสอง เอาสองคูณสามได้หกครับ ตัวแปรก็ติดไว้นะครับแล้วก็บวกด้วยเก้า นะครับสามกำลังสองก็เป็นเก้าดังนั้น x ลบสามกำลังสองก็จะเป็นแบบนี้ หรือถ้าเรามีโจทย์ที่เราทำบ่อยๆแล้ว เรามีความคล่องอยู่ในตัวเนี่ยเราก็ คิด หรือ ทำได้ไวขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ให้พวกเราเนี่ยได้ได้ไปเรียนรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราควรจะทำแบบนี้หรือ อาจจะแยกเป็นสองวงเล็บก็ได้นะครับอาจจะเดี๋ยวผมจะมา พูดในในครั้งหน้านะครับอันนี้ทุกคนก็ลองดูนะฮะลองลองลองทำตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ วิธีที่ทำเนี่ยบางทีมันอาจจะมีวิธีหลากหลายนะครับบางคนก็อาจจะเข้าใจแบบนี้บางคนก็จะเข้าใจแบบนี้แต่สิ่งสำคัญคือพื้นฐานเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะครับดังนั้นก็ ให้ให้ลองไปหาโจทย์นะครับ แล้วก็ลองฝึกทำตามวิธีนี้ดูนะครับ เผื่อได้ผลยังไงก็สามารถมาบอกกล่าวได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ